น้ำไม่ลึกโดนแล้วโดนจริงด้วย โดนจริงด้วย โดนจริงๆด้วยนะ อุ้ย โอ้ เนี่ยอยู่ใต้ก้านมะพร้าวนี่ โอ้ยเข้าไปแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกดโอ้ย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 กด
อืม
ก็สวัสดีครับนะเจอกันอีกแล้วกับผมนะ JACK REVIEW FISHING เดี๋ยวนี้มาตามหาปลาช่อนนะครับเป็นลักษณะ คูข้างสวนปาล์มนะครับ ลักษณะเป็นสวนปาล์มแบบนี้ คูก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้ เดี๋ยวมาติดตามหาปลาช่อนกันอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนะ JACK REVIEW FISHING ด้วยไปลุย ลองเล่มนี้นะอีกหนึ่งหมายที่ค่อนข้างน่าสนใจนะตรงนี้ ลองดู น้ำลึกนะตรงนี้ ลองดูครับ ที่เขายาล้างออกมานะ ตรงนี้น้ำมันลึกครับผมคิดว่าไงก็มีชะโดแน่นอนนะ สุ่มไปเรื่อยๆครับ ลุ้นดูฮะ น่าจะอยู่ใต้หญ้าตรงนี้นะ ลองตียั่วๆไปก่อน ป่วนๆไปก่อน โอ้ย แม่ง โอ้โหกัดไม่ทะลุนะครับ โอ้โหนี่กัดท้ายเหยื่อกัดช่วงนี้
อืม
เป็นอีกหนึ่งเหลี่ยมที่น่าสนใจครับขอยาว
เป็นอีกหนึ่งเหลี่ยมที่น่าสนใจครับขอยาว
น้าใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มากครับ คือใหญ่เลยอ่ะ นี่จิบนี่ ไล่มาไล่มา ไล่มาน้ำนูนเลย ไล่มาน้ำนูนเลยใหญ่ ใหญ่จริงครับตัวนี้ เบลอเทอเลย ไม่รู้ว่ารังอยู่ข้างในหรือเปล่านะ ใหญ่มากครับตัวนี้ โห ผมว่าน่าจะมี6มี7เลยอะ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนครับมันมีตัวขึ้นอยู่ครับนะ เดี๋ยวผมลองเป็นกระดี่ Vibration ST นะครับลองดู ลองใต้น้ำดูครับ เผื่อจะได้ลุ้น น้ำไม่ลึก <coughs> โดนแล้วโดนจริงด้วย โดนจริงด้วย โดน โดน โดนจริงๆด้วยนะ อุ้ย พาเขาอ๋อ โอ้โห ชะโดแน่นอนครับ โอ้โห สภาพนี้ชะโดแน่นอน โอ้ โอ้ ออกไม่หยุดเลย โอ้มันติดก้านมะพร้าวนะโอ้โห ทำไมแรงดีจังวะ งัดมันออกมา โอ้ เนี่ยอยู่ใต้ก้านมะพร้าวนี่ โอ้ย เฮ้ยจะโดนหรืออะไรวะไม่แรงดีจังวะ ทำไมสู้ไม่เหมือนชะโดเลย โอ้ย ติดไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ ชะโดแน่นอนดำปีเลย ดำปีแล้วครับ เอาไงเดี๋ยวเนี่ย <coughs> ตัวแล้วครับดำแล้ว ชะโดแน่นอนครับตรงนี้ ติดก้านมะพร้าวนะฮะ ผมอาจจะต้องลงน้ำเนี่ย ใหญ่ด้วยผมจะต้องลงเอาก้านนู้นขึ้น ค่อยๆวางแผนก่อน gripper ไปแล้ว มันน่าจะหมดแรงแล้วตอนนี้ gripper ไปไหนวะ ผมจะต้องเอา ก้านนี้ออกมาก่อน เผื่อมันมาพันอีก โอ้ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว โอ้ย กระดี่ โอ้ยสัก2 โลกว่านะตัวนี้ เขียวปีนะครับ โอ้ย โอ้ดีมันกัดเข้า ตัวเบ็ดเขาเป็นตัวเบ็ดที่ค่อนข้างแข็งนะ ข้อดี ของกระดี่ เหล็ก Vibration ST โคตรทุลักทุเล โอ้ย แต่ติดสามเงี้ยงออกยากครับ รอหมดแรงก่อน นี่ฮะมันเป็นเหลี่ยม ที่มี หญ้าอยู่ โดนเลยนะ ต้องระวังด้วยมือ เสียวมือตัวเองนี่แหละเบ็ดมัน ยกเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โห น่าจะมี3สำเร็จครับผม นี่ครับผมก็กะว่ามันจะเป็นปลาช่อนเนี่ยแต่ว่าเป็นชะโดนะครับ โอ้โห2 หรือ 3เดี๋ยวไปชั่งกันนะดูสีสวยมาก นะครับ โอ้นี่นะครับเต็มปากดูชัดๆนะครับ Vibration ST นะครับจากค่าย King Fox โอ้ย ลุ้นกว่าจะได้ผมกะไม่น่ารอดนะครับมันเข้ากิ่งปลา สีดำสวยๆเลย ช่อน <laughs> ชะโดนะครับส่วนปลาโอ้กลัวสะบัดเหมือนกันคีมก็ไม่ได้เอาข้ามมา เดี๋ยวถ่ายรูปครับ ตัวนี้มันอยู่ในดงสวายเลยนะดำ ดงตรงมุมล่ะ
เนี่ยมันกินกันมั่ง
4 โล 4 โล 1ก็รอให้นิ่งสักพักนะผมก็กลับมาซ้ำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่คิดว่าปลาน่าจะ ออกันอยู่เยอะ แต่เปิดเบรกไม่ตึงมากนะ ไม่พอตึงนะครับ ไม่แข็งมาก โดนแล้ว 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 โอ้น่าจะเกี่ยวหางปลาครับสภาพนี้ ไม่น่านั่นไง สวายครับ โอ้ โอ้ โอ้ย วันนี้เจอแต่งานอะไรครับเนี่ย โอ้โห ชะโดเจอสวายครับ เพิ่งจะรู้ตัวนะฮะ ไปแล้ว <laughs> มันอาจจะนึกว่าอาหารมันหรือเปล่า หรืออาจจะนอนอยู่ อะไรครับเนี่ย ดี King Fox Vibration ST เอาสูตร ชโดก็เอาสวายก็ได้ โอ้ยโอ้ย อันนี้ผมเจออะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหตัวอะไรครับตัวอะไรครับ บันเทิง <laughs> บันเทิง โอ้ย มี10 กว่านาทีแล้ว โอ้ย ไม่มีคนเปลี่ยนมาเปลี่ยนผมหน่อยไม่ไหวแล้ว ผมเยอะไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ขึ้นเลย โอ้ยเอาอีกแล้ว คือตรงนี้มันเป็นดงสวายนะเพราะน้ำมันลึกนะ ปลาก็จะมาออยตรงนี้ จับหางได้ปะวะ ไม่อยากให้มันเจ็บเยอะนะ โอ้โห กิโลวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าเราใช้กระดี่เหล็ก Vibration ST จากค่าย King Fox ดู โอ้ 7-8 มีแน่นอน มันมากตัวนี้เดี๋ยวรีบปล่อยนะครับเกี่ยวกระโดงหลังนะครับเบ็ดคมมากนะครับ มันมากๆ หนัก <laughs> เดี๋ยวรีบปล่อยนะ ยอด นี่ครับตัวเบ็ดคมแข็งนะครับโอ้โหนี่ฝังเข้ากระโดง หลุดยากครับ เดี๋ยวปล่อยนะ ใหญ่ครับโอ้ย5 6 7แหละ ใหญ่มาก หัวทิ่มแล้ว แข็งแรงดีครับ ไป ทีนี้พอก่อน2ตัวนะครับกินเวลานานมากกับผลงาน Vibration ST จากค่าย King Fox 15 กรัมนะครับโอ้โหหลากหลายได้ทุกปลาเอาอยู่ นะฮะตัวเบ็ด คมแข็งเฉียบนะครับก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ด้วยคลิปหน้าไปตกปลาอะไรเดี๋ยวติดตามไปก่อนครับสวัสดีครับร้อนมากๆ